สวัสดีปีใหม่นะครับ มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีนะครับ ประจำวันจันทร์ที่หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผมซึ่งตรงกับวัน แรมห้าค่ำเดือนอ้ายปีเถาะนะครับ วันนี้สีในการเสริมโชคลาภนะครับ ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ สีในการอุปถัมภ์และดึงดูดเงินทองนะครับ วันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าและสี ส้มนะครับ แต่สีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ เลขนำโชคประจำวันนี้ก็ได้แก่เลข สอง เลข สี่ เลข หก เลข ห้า เลข เจ็ด และเลข สาม นะครับผม แต่ก่อนที่ไปรับฟังคำพยากรณ์คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ กดไลค์กดหัวใจแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทาน คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์เพื่อในการเปลี่ยนพลังงานชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผมดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลย ส่วนคุณที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ สามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับอ่าพุทธังเปิดธัมมังเปิด สังฆังเปิด นี่คือคลิปแรกของปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับนะเป็นครั้งแรกกดติดตามโปรไฟล์กับอาจารย์มาในทุกๆแพลตฟอร์ม ส่วนใครที่ดูจนจบขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ และสมหวังตลอดปีครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ เริ่มต้นวันนี้นะครับ ว้าว ได้ไพ่สี่ไม้เท้า ความสมบูรณ์แบบนะครับ ความมั่งคั่งนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของงานและเงินนั้นถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ สุขภาพดีแข็งแรงนะครับ ความรักคนโสดนะครับ วันนี้นะฮะที่คุณกังวลใจนะครับ ความรักยังไม่มีใครเข้ามา ก็เชื่อว่าวันนี้จะสมหวังในเรื่องความรักนะครับ คนที่มีคู่นะครับ ความรักมั่นคงเป็นปึกแผ่นนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระพิฆเนศและองค์พระพรหมเทพเพื่อความสำเร็จและความสุขของตัวคุณเองนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ ได้ไพ่ The High Priestess นะฮะกิจการของคุณในวันนี้ถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะครับผมนะแต่ว่ามักจะมีความกดดันพอสมควรนะครับนะวันนี้จะทำอะไรต้องคิดดีๆนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จมีเงินเข้ามาแต่ก็ต้องนะครับขยันทำงานนะครับ วันนี้เนาะตัดสินใจสวดมนต์ไหว้พระนะครับ จะได้เสริมโชคลาภให้ตัวคุณเองด้วย สุขภาพนะระวังเรื่องของความดันนะครับ ดันสูงนะครับ แล้วก็อา อาการภูมิแพ้นะครับผม ความรักคนโสดนะครับ ช่วงนี้ยังไม่สมหวังระวังความรักเก่าๆนะครับ ที่จะเข้ามานะฮะเจ็บแล้วเจ็บอีกอะไรประมาณนี้ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักนะครับ มักจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยลงรอยกันนะครับ เพราะนะเรายังไม่ค่อยเปิดใจเข้าหากัน วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระแม่ลักษมีนะครับ หรือพระแม่กวนอิมก็ได้นะครับผมจะได้มีโชคมีลาภนะครับ ท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ได้ไพ่ อัศวินดาบนะครับช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะครับนะต้องบุกต้องสู้ต้องลุยในเรื่องของงานของคุณและเงินด้วยนะครับวันนี้นะครับนะเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์นะครับที่สำคัญนะถ้าคุณลุยจริงๆนะครับงานถึงจะยากแต่ก็ผ่านไปได้นะครับและก็จะได้เงินที่ดีมาด้วยนะครับเรื่องเงินระวังเรื่องของ อุปกรณ์แตกหักเสียหายนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของการออกกำลังกายบำรุงร่างกายนะครับนะหรือว่าทำงานหนักเกินไปความรักคนโสดดูเหนื่อยนะครับ นะเพราะวันนี้เนี่ยนะคุณต้องจริงจังจริงใจต้องพูดคุยกันให้ดีๆนะความรักจึงจะดี คนที่มีคู่ครับวันนี้ดูคุณมักจะไม่ค่อยยอมให้กันสักเท่าไหร่นะครับต้อง คุยกันดีๆนะครับความรักถึงจะดีครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้เทพนักรบนะครับอ่าแล้วก็จัดหิ้งพระอะไรที่เป็นของมีคมอยู่บนหิ้งพระให้เอาออกด้วยนะครับก็จะดีครับดึงดูดโชคลาภเนาะ ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนนะครับได้ไพ่ Knight of Wands นะครับอัศวินไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นถือว่ามีเกณฑ์ปรับตัวทางที่ดีนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับ แต่ว่าคุณต้องสู้นะครับต้องทำอย่างมีชั้นเชิงนะครับค่อยเป็นค่อยไปงานและเงินนั้นจะดีขึ้นแน่นอนนะครับในวันนี้นะนะฮะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีนะครับ สุขภาพนะให้ดูในเรื่องของการพักผ่อนหรือว่าดูแลร่างกายบำรุงร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยกับปัญหา ของความรักนะครับยังไม่สมหวังคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะให้ระวังความขัดแย้งและการมีปากเสียงครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระพิฆเนศปางประทานพรพุธกลางคืน ก็เช่นกันนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ ได้ไพ่ หนึ่งดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณดูเหนื่อยหน่อยนะครับทำไมวันนี้อาจารย์ถึงเน้นคำว่าเหนื่อยเพราะว่าต้องต่อสู้นะครับแต่รางวัลของการต่อสู้คือชัยชนะนะครับวันนี้คุณ ที่ตกงานหรือหรือกำลังรับผิดชอบงานที่ยิ่งใหญ่อยู่ก็จะสามารถแก้ไขได้นะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะจะมีเงินเข้ามาเยอะนะครับนะจะเริ่มต้นปีใหม่ในทางที่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ให้เอาอะไรที่รกๆเคลียร์ออกจากที่บ้านที่ทำงานด้วยนะครับ สุขภาพนะให้ระวังเรื่องกระเพาะอาหารความดันสูงการดูแลร่างกายตัวเองนะครับนะบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับวันนี้นะจะมีคนมาบอกรักหรือว่าความรักที่คุณรอคอยจะประสบความสำเร็จคนที่มีคู่นะครับความขัดแย้งที่คุณเจออยู่ก็จะมีโอกาสปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้ไหว้นะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับหรือว่าสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำครับจะได้ดึงดูดโชคลาภนะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ ได้ไพ่เดอะซันนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นการปรับตัวทางที่ดีในเรื่องของงานนั้นถือว่าโชคดีทีเดียวนะครับนะจะมีผู้ใหญ่ให้การเมตตาโดยเฉพาะในเรื่องของเงินด้วยนะครับวันนี้จะมีโชคลาภเข้ามาเยอะเลยนะครับสุขภาพนะวันนี้ดูแข็งแรงดูสดใส happy นะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้ถ้าคุณอยากจะมีครอบครัวนะครับนะก็ต้องจริงจังจริงใจแล้วความรักจะสมหวังคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังเรื่องอารมณ์นะครับความใจร้อนตัวคุณเองครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้นะครับองค์พระพิฆเนศนะครับปางขจัดอุปสรรคนะครับวันนี้จะได้ประสบความสำเร็จและร่ำรวยอย่าลืมไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่นะครับเด็กถือถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมีเกณฑ์ปรับตัวทางที่ดีขึ้นได้งานใหม่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้มันจะมีเงินเข้ามาพอสมควรนะครับค่อยๆปรับตัวกันนะครับการเงินวันนี้จะโชคดีเลยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูแข็งแรงการเจ็บป่วยก็นะครับค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับความรักคนโสดวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบคุณนะครับนะมามอบความรักมอบความหวังกับคุณนะครับ happy นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรัก happy มีความสุขเป็นสีชมพูครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับเทพเด็กๆนะครับอย่างเช่นพระพิฆเนศปางขี่หนูนะครับหรือว่านะปางเสวยสุขนะครับจะได้มีความสุขความสำเร็จขอบคุณทุกท่านแล้วก็อวยพรปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณมากครับผม